ทางค่ายโตเกียวมิวสิกนะฮะอัปเดตอาการของน้องวิทโตเกียวมิวสิกที่ประสบอุบัติเหตุมุเจ้าขานะฮะทางค่ายโตเกียวมิวสิกอัปเดตนะคะอาการน้องวิทโตเกียวมิวสิกคุณหมอทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะฮะสมองปกติบ่มีเลือดออกเพิ่มแล้วนะฮะถือว่าดีขาทั้งสองข้างรอฟื้นฟูตามระยะเวลาอาจมีการเปลี่ยนแปลงหรือผ่าตัดเพิ่มยังบ่แน่ชัดตอนนี้เข้าไปเยี่ยมจับมือแล้วพี่วิทย์มีอาการตอบสนองกำมือตอบแน่นและแรงมากนะฮะพยายามอยากขยับโตยกแขนมีอาปากเหมือนอยากพูดคิดว่าพี่วิทย์เริ่มรู้สึกตัวแต่ยังบ่ได้สติครบถ้วนยังไม่ฟื้นเต็มที่นะฮะไม่ว่าทางการแพทย์จะบ่งชี้ว่าอะไรแต่ใจของคนที่รอพี่วิทย์ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะฮะเชื่อว่าพี่วิทย์จะดีขึ้นเรื่อยๆครับและได้ตัดผมตัดเล็บเอาเสื้อผ้าน้องเตรียมไปทำพิธีนะฮะเรียกขวัญกับร่างใจกับเนื้อกับตัวตามความเชื่อในวันพุธนี้นะครับนะอะไรที่ทำแล้วสบายใจหรือช่วยพี่วิทย์ได้ทุกคนพร้อมที่จะช่วยกันเต็มที่ครับส่วนหมายเลขบัญชีนะฮะที่ เอฟ ซี ประสงค์อยากนะฮะโอนช่วยเหลือน้องวิทย์วันนี้จะอัปเดตให้ทราบอีกครั้งนะฮะแถลงจากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกมุเจ้าขานะคะจังใดกะขอให้น้องวิทย์นะฮะดีขึ้นเร็วๆหายเป็นปกติโดยเร็ววันมุเจ้าขา